เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาบ่มีแอร์ให้ตากคือเขาเด้ มีแต่น้ำก๊อกน้ำประปานี่แหละ เปิดอาบโลด เย็นคือกัน ล่าสุด บอกกับนกครับ ล่าสุด <laughs> ฮ้อนครับ มื้อนี้ฮ้อนทั้งนกทั้งคนล่ะ มันฮ้อนแฮง ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว มีแต่ขี้ฝ้า แดดจ้า ฮ้อนอบอ้าว แขวนนกไว้ใต้หลังคา นี่ ห้อยได้เอาลงแล้ว เอาไว้ใต้หลังคาหลายมันฮ้อนแฮงเด้ เอาลงไว้พื้น อันนี้คือผมอยู่นาเนาะครับ ยังนกตัวเดียว ตอนนี้เอาไว้ในใต้ฮ่ม <laughs> เปิดน้ำใส่เลย ที่จริงถ้ามีถ้วยใหญ่ๆ วางไว้มันก็จะดีอยู่ มันจะอาบง่ายกว่ากัน แต่อันนี้มันก็บ่มีแน่ แล้วก็อันนี้มันสะดวกกว่านะ บางเทื่อเฮาก็ได้เอาถ้วยเข้า มันก็เอาถ้วยเข้าใหญ่บ่ได้เนาะ กด เปิดใส่จั่งซี้ล่ะครับ บ่ต้องเอาถ้วยใส่ดอกของผม ประตูมันน้อย มันหยังดอก <laughs> แบบนี้ก็สะใจดีกัน มันก็สิว่า โอ้ อดสวาเนี่ย สิว่าเด้ เย็นดี หาตอดหญ้าตอดหยังไปแล้วครับ เอาหญ้าเอาดิน เอาหยังใส่ให้มันไปซะละ ตามภาษาคนเลี้ยงนก มีตัวเดียวครับ เบิดเฮือน นอกนั้นปล่อยเบิดละ เอามาไว้นา พอได้เป็นหมู่อยู่นา เอา เล่น เล่นพอแล้วก็บอก บอกกันเด้อล่ะ สิได้ปิดน้ำ